ขอพระราชทานกราบบังคมทูล พระกรุณาทรงทราบ ฝ่าละอองธุลีพระบาท เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระนางเจ้า สุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์พิชัยจันทร์มณี อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงมีต่อปวงข้าพระพุทธเจ้า และประสบนิกรชาวไทย สุภมิ่ง มงคล พระชนเฉลิม สิริเพิ่ม เสริมสวัสดิ์ เฉลิมศรี องค์มิ่งขวัญไทยนิกร ราชินี เลิศนารี สุพิมลลักษณา พระเสด็จ เคียงคู่ภูบดินทร์ สยามินกษัตราทั่วทิสา บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ปวงประชา พระมหากรุณาล้นประมาณ ปวงข้าบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ประนดน้อมอัญเชิญเทพทุกสถาน พระไตรรัตน์นฤมิตพรประทาน ดลบันดาลทเกษมเปรมาไทย พระพลานามัยสมบูรณ์เลิศ พริ้งพักเพลิดงามจรัสพิสุทธิ์ใส พระเกียรติคุณขจรหรือเรื่องไกล พ้นโพยภัยสลานสุขนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ